เอามาเข้ามาอยู่ข้างในก่อนโอเคไข่ต้มเข้าไป ไข่ต้มเข้าไปมันไม่มีแรงกระโดดเลยไงวะ โอเคคือผมต้องเล่าหลายอย่างเลยคือว่าตอนเนี้ยผมได้ไปสำรวจเมืองตรงนู้นมาแล้วนะครับไอเมืองที่ผมเคยไปอ่ะแล้วมันมีกล่องเยอะๆตรงนู้นอ่ะผมไปมาแล้วแล้วผมก็ไปเก็บของมาซึ่งนี่คือเหตุการณ์ก่อนหน้าทั้งหมดก่อนที่ผมจะมาเล่นในตอนที่สามผมได้สร้างกำแพงป้องกันบังเกอร์พร้อมกับสำรวจเมืองมาตาตูตูทาวน์แล้วก็เก็บของที่เหลือมาจนหมดแค่นี้แหละ ตอนนี้ผมทำรั้วป้องกันซอมบี้คิดว่าน่าจะกันได้อยู่ระดับหนึ่งก็ผมก็ได้ลงเหมืองมาด้วยนะตรงนู้นผมได้ลงเหมืองขุดไปก็จริงๆก็ขุดไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกก็ขุดได้พวกเหล็กพวก lead ore แล้วก็ของที่ได้มาเนี่ยเยอะเลยก็มีหนังสือที่เราเจอกันครั้งที่แล้วแล้วเราเก็บมาไม่ได้ผมก็ไปเก็บมาแล้วก็ไปสำรวจบ้านนะครับซึ่งก็ได้บล็อกทองมาเพิ่มเติมด้วยยี่สิบสองบล็อกซึ่งโคตรเยอะได้แอปเปิลมันมันชอบออกไปวะฮะ จูเฉยๆดิมันชอบออกไปข้างนอกตอนนี้ผมขุดได้ไหมขุดออกไปซะอ่าเอามาตกแต่งเอามาตรงนี้ก็ได้อะอยู่นี่นะอย่าออกไปไหนเข้าใจซึ่งวันนี้เนี่ยผมกะว่าเราจะต้องผมต้องไปหาความช่วยเหลือจากใครสักคนแล้วล่ะคือตอนนี้คือก็อย่างที่รู้กันคือแต่ละคนคือเขาก็แบบในเมืองก็มีแต่คนแบบฆ่าตัวตายกันไปเต็มไปหมดข้างหน้านู้นอาจจะมีเมืองหรือเปล่าลองไปดูเมืองข้างหน้าสิแล้วไข่ต้มอยู่ไหนโอเคไข่ต้มอยู่ตรงนี้ไปไข่ต้มไปโอเคไป มีซอมบี้หรือเปล่า อือหือเสียงไม่น่าเข้าเลยวะในนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้นี่ไงมีซอมบี้ประมาณสามตัวมีกล่องตรงนู้นโอ้โหดูโอ้โหเดือดจังวะอืม อืมตรงนี้มีอะไรมี regeneration เยี่ยม invisible แล้วก็ jump boost แล้วก็ block of iron แล้วก็ iron string then longbow เป็นเอ่อธนู และก็ซอมบี้ป้ายชื่อซอมบี้มาทำไมเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรตรงนี้โอเคลองไปสำรวจข้างหน้าอีกสิไปสำรวจข้างหน้าแล้วตรงนู้นอะไรเป็นถ้ำใช่ไหมใช่ถ้ำตรงนี้มีเอ่อมีแร่แบบว่าเยอะแยะเลยมี copper มี lead โอ้ยอะไรสาระเฮ้ยอะไรวะนะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ทำงานอยู่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอทำการจอดม้าไว้สักทีหนึ่งลงไปโอเคอยู่ในนี้โอ้โหซอมบี้แบบโอ้โหรู้แล้วมันมาจากไหนตรงนี้ไง โอเคเรียบร้อยพังน่าจะหมดแล้วแหละแล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าคุณอยู่ใกล้กับแก๊สที่อันตรายแถวนี้มีแก๊สเหรอเขาบอกว่าควรออกจากที่นี่เพราะที่นี่มันมีแก๊สอันตรายที่อาจจะทำเอ้ยอะไรวะเนี่ย Grand Kelly Blend out after a terrify เออเป็นน้ำสีแดงๆนะครับซึ่ง <laughs> ไม่น่าลงเลยว่ะผมคิดว่าลงน่าจะตายอ่ะก็เหมือนน้ำสีม่วงๆอะนะแล้วก็วงจรปิดนี่ทุบได้ไหมเป็น ทุบไม่ได้ ทุบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เอ้ยบังเกอร์ แล้วมีซอมบี้อยู่ข้างในประมาณล้านกว่าตัว ทีละตัวทีละตัวโอเค โอเคกระแทกไปมา มา สองตัวได้อยู่ได้อยู่โอเคมาเอ๊เดี๋ยวเอาท็อตดีกว่าโอ้ท็อตก็ไม่ได้เอามาเวน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Original Specimen คืออะไรคนงานที่นี่เหรอเดี๋ยวก่อนนะข้างหลังก็มีแต่จัดการตรงนี้ก่อนโอ้โหเยอะมากโอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากขอกินนะฮะโอ้ยโอเคออกมา ออกมาฉันจะเข้าไปข้างในกระแทกไปหูแล้วหูแล้วซอมโอ้โหเรียบร้อยซอมบี้บังหน้าประตูถ้าเปิดไฟล่ะ อ๋อตรงนี้เปิดไฟมีหนังสือเขียนบอกว่าฉันเจอบังเกอร์อันเก่านี้เอ่อเหมือนว่าบังเกอร์นี้มันเป็นบังเกอร์เก่าแล้วคนก่อนหน้านี้เขามาเจอเข้าแล้วก็เลยเขียนไว้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ขอไปสำรวจข้างในนี่ก่อนนะผมไม่รู้ว่าถ้าผมเปิดแล้วประตูจะเปิดหรืออะไรหรือเปล่า โอเคไฟเปิดนะตรงนี้มีหนังสือหลังจากที่ฉันได้ซ่อมเครื่อง generator ฉันได้กลับไปทำงานอะไรก็ไม่รู้อะอะไรก็ไม่รู้ โอเคข้างในนี่จัดการเรียบร้อยตรงนี้ล่ะในนี้มีซอมบี้อยู่ล้านกว่าตัวอือฮึโอเคตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามโอเคเข้ามาข้างในแล้วตอนนี้อันนี้คือห้องอะไรห้องนอนก็แล้วนี่คืออะไรวะ Camera Monitor เอาไว้ดูกล้องเหรอมันดูยังไงอะ How to ดูกล้องเปิดกล้องยังไง Right click to schedule to view it ก็ right click แล้วเนี่ยแล้วนี่ก็น่าจะเป็นห้องนอนแล้วข้างล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหลงไปตายชัวร์โอ้โห โอ้โหตรงนู้น พังทุบพังก่อนทุบไปพัง ทุบโอเคพังเรียบร้อยโอ้ยเต็มเลยโอเคข้างในเนี้ยตรงนี้คืออะไร ผมกดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นปิดไฟเหรอ โอเคปิดไฟไอ้นี่มีเตียงแล้วก็ข้างล่างตรงนี้เหมือนเป็นทางหนีหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าถ้าลงไปผมจะมีโอกาสขึ้นมาได้หรือเปล่าแต่ปลอดภัยไว้ก่อน โอเคเปิดไฟอ๋อเหมือนเป็นทางหนีนะครับตรงนี้ถ้าขึ้นมาตรงนี้เป็น เอ่อโอ้นี่ไง อ๋ออ๋อแล้วซอมบี้มันก็จะมาตรงนี้แล้วเราก็งั้นก็ลงดีกว่า ปิดไว้ด้วยกลับไปข้างหน้าตอนนี้ซอมบี้มาออกันเต็มเลยแล้วมอนิเตอร์เนี่ยมันทำอะไรได้ ตรงนี้อ่ะ you can view camera that that belong security camera ก็นี่ไง right click โอ้ยไร้ประโยชน์กล้องเนี่ยไร้ประโยชน์ทิ้งไปซะ อ่าฮะข้างนอกเป็นไงบ้าง ไปแล้ววิ่งแล้วมาอยู่แล้วโอ้โห โอเคไข่ต้มไป ไข่ต้มเร็วไข่ต้มเร็ว อ้ โอ้ตายแล้วไข่ต้มมันไม่มีแรงเลยได้ไงวะฮะแรงกระโดดอ่ะอ่าตายไป โอ้โหมันมาจากไหนกันเยอะแยะโอเคผมขอล่อมันมาไกลๆก่อนนะไกลๆจากไข่ต้มผมไม่รู้ว่าแถวนี้มันจะมีแก๊สพิษหรือเปล่าอ่ะเพราะเมื่อกี้ป้ายมันบอกว่าแถวนี้มีแก๊สพิษตอนนี้ก็เช้าแล้วโอเคเช้าละไปเอาไข่ต้มแล้วหนีกันโอ้โหความแบบว่าความเก่งมึงความกระโดดสูงมึงไม่มีเลยคือมึงวิ่งได้อย่างเดียวอะตรงนั้นมีแกะนะครับซึ่งผมคิดว่านะถ้าผมฆ่าแกะเนี่ยไม่ต้องมารุมตบผมแน่นอนมีบ้านแถวนี้ไหมมีอาคารบ้านเรือนผมว่าไม่น่าจะมีแล้วนะเราน่าจะออกมาไกลเกินไปละตรงนี้มีวัวผมคิดว่าวัวมันก็คงจะตบผมมันหมูนั่นแหละตรงนี้มีหมูหรือเปล่าไม่ใช่นี่วัวมีวัวเยอะเลยนะครับถ้าผมตบวัววัวมันจะทำอะไรผมไหมไม่รู้เอาลองดิอะทำการต่อขึ้นมา ปืบปืบปืบแล้วเรายิง โอเคตายอ๋อหรือว่าถ้าผมฆ่ามันทีเดียวตายมันจะไม่ทำอะไรผมวะแล้ววัวตัวนี้ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไง โอ้โหจริงด้วย <laughs> อุ้ยกูว่าแล้วโอ้โหแล้วมาเยอะเลยใจเย็นหนุ่มใจใจเย็นพี่เนาะโอ้โหอะไรของเขาวะฮะเออไปกันต่อดีกว่าลองไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าไม่เจอไม่เห็นวี่แววของเมืองผมก็จะถอยเป็นป่าล้วนๆเลย เฮ้ยไก่ชมพูมีไก่ชมพูด้วยป่ะแล้วตรงนี้ล่ะบ่อน้ำมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะโอเคคงจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องถอยกลับบ้าน ไปเก็บของได้ของอะไรมาเนี่ย Invisible แล้วพวกนี้ไปกลับบ้านดีกว่าตรงนี้เป็นทรายดูดโอเคอย่าลงไปเชียวเมืองนี้สำรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรเออไปเก็บของดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปสำรวจเมืองข้างหน้านะครับซึ่งเมืองข้างหน้านั้นผมจริงๆผมก็ไปสำรวจแล้วแหละแต่ก็มันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีเหมือนโรงพยาบาลอยู่ที่ผมยังไม่ได้สำรวจหรือว่าไปสำรวจด้านซ้ายดิเออเดี๋ยวลองไปด้านซ้ายดีกว่าเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะไข่ต้มรอแป๊บนึงโอเคน่าจะพร้อมไปละตอนนี้ของเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท็อตท็อตเตรียมท็อตไปด้วยอย่าลืมเลื่อยไม้มาทำเป็นท็อตโอเคแล้วก็ชุดพวกนี้ผมก็ได้มาเพิ่มด้วยนะครับจากเอ่อไอเมืองนั่นแหละอ่าเราทำอะไรต่อกันดีอันนี้ name tag นี่ไม่น่าจะต้องได้ใช้มีท็อตแล้วมีอาหารแล้วไปสำรวจด้านซ้ายกันดีกว่าไข่ต้ม ฮัลโหลเอ้า ไข่ต้มอยู่ไหนเดี๋ยวนะ ไข่ต้มหายไข่ต้มหายม้าผมหายไอ้ผมไม่ใช่ละผมไม่ใช่ละ เอ่อลองออกเกมเข้าใหม่โอ้อยู่นี่โอ้โอ้โหเกมบั๊ก เฮ้ยเกมบั๊กเมื่อกี้ไปไข่ต้มตอนนี้เรามีอาหารพร้อมทุกอย่างพร้อมไปไปกันเลยไข่ต้ม let's go คือไม่ใช่อะไรคือเมืองตรงด้านนู้นนะคือผมไป คือผมไปมาก่อนแล้วอะแล้วมันแบบเดี๋ยวค่อยไปตอนท้ายแล้วกัน ตรงนี้เราก็มาสำรวจแล้วใช่ไหม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าไปอีกอาจจะมีนะ อุ้ย เกือบเกือบ ตรงนี้เป็นทรายดูดเกือบตกซะแล้วตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็น่าจะใช่ หมูเต็มเลยพร้อมกับแกะ ซึ่งผมจะไม่ยุ่งกับพวกมัน ด้านซ้ายก็ไม่น่าจะมีนะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเลยอ่ะแบบโล่งเลยอ่ะแถวนี้ไม่มีอะไรเลย เออไม่มีอะไรแล้ว โอเคงั้นกลับก็ได้ มาทำไมวะเนี่ยเสียเที่ยวแล้ว โอ้สุดท้ายก็ต้องมาสำรวจเมืองนั่นอยู่ดีวะ เมืองด้านขวานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรากลับบ้านก่อนนี้มันมืดละ กลับไปนอน ถ้านอนได้ ตรงนี้มีไฟอยู่ เอ่อทำไมมันมีไฟวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มีไฟ เออไม่มีอะไรใช่ไหมบั๊กหรือเปล่า น่าจะบั๊กแหละ <laughs> น่าจะไฟบั๊กแหละ ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยนะครับ กลับไปที่บังเกอร์ของเราดีกว่า ขอให้นอนได้นะ โอเค นอนหลับ เจอซอมบี้แต่เช้าเลย ไข่ต้มหาย อย่าหายนะ หายอีกแล้ว เนี่ยคือตอนนี้ผมได้ยินเสียงม้าแบบได้ยินเสียงม้าแต่ตัวมันหาย โอ้ช่างแม่งแล้วว่ะ เดี๋ยวกลับมามันก็กลับมาเองอะเดี๋ยวมันกลับมาเองอะไปตัวเปล่าก็ได้อะเราเปลี่ยนบรรยากาศเดินบ้าง โอเคเมืองอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสำรวจอีกรอบละกันนะ คือจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ไปมาแล้วแหละ แต่ก็ไปดูอีกรอบก็ไม่เป็นไรหรอก เผื่อบางอย่างผมอาจจะลืมทิ้งไว้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าตรงไหนผมได้สำรวจไปแล้วบ้าง ก็ตรงนี้ผมเอาของไปแล้วนะครับ เสียงหาอะไร ตอนนี้ผมก็เก็บของไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปในสำรวจแถวนี้ดูเผื่อแบบอาจจะบางที่อาจจะลืมสำรวจไป อ่ะตรงนี้ดิ ตรงนี้ผมอาจจะลืมเก็บของไปก็เป็นได้ ผมจะไม่ค่อยได้แต่ตรงนู้นน่าจะไม่มีของอะไร มีป้ายอยู่อันนึง ส่วนตรงนี้ผมก็เก็บของไปหมดแล้วแหละ มาตาตูตู้คริสต์มาส present ชุดซานตาคลอส ชุดซานตาคลอส ว้าว แต่ไม่มีความถึกเอาซะเลยอ่ะ นี่ก็ของบางอย่างผมก็ทิ้งไว้นะครับ ที่มันไม่จำเป็น ขึ้นมาดูของอีกรอบนึงเผื่อผมลืมอะไรบางอย่าง เผื่อผมลืมอะไรไว้ ไม่น่าลืมหรอกมั้ง โอ้โอ้ยเนี่ยสาเหตุของการที่แบบตายมันก็อย่างเงี้ย มันจะตายเพราะอย่างนี้แหละ ซุ่มซ่ามไง อันนี้เก็บไปหมดแล้ว อันนี้เก็บหมดแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วแหละ ไม่น่าจะมีแล้วเนี่ย nothing nothing ไม่มีอะไรครับหมดแล้วอย่างที่บอกไป อ่ะเดี๋ยวตรงนี้อาจจะเหลือของไปที่โบสถ์ตรงนี้นะครับ ก็มีคนแขวนคอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จริงๆมีทองอยู่นะตรงเนี้ย เป็นบล็อกทองวางเป็นเหมือนที่นั่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ขุดไปเป็นที่เรียบร้อย ขุดเก็บไปแล้ว แล้วข้างล่างตรงนี้ก็มีโต๊ะ enchant ใช่ไหมนั่นไงโต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็ยัง enchant ไม่ได้เพราะตอนนี้เวลยังไม่ถึง สามสิบ นะ ผมเอาเวลไปใช้ตีบวกดาบหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้โรงพยาบาลไม่ได้ไปสำรวจไปตอนนี้เลยแล้วกัน มีปลาไหลอยู่หวังว่ามันจะไม่ตบผมใช่ไหมโอเคไม่ตบนะ อย่ามายุ่งกันเลย โอ้โห อย่านะ <laughs> อย่าพลาดลงไปเชียวนะตรงเนี้ย ตกไปนี่คือร้องไห้แน่นอน Hospital Owner ลุก เจ้าของคือลุกหนึ่งหนึ่งสองสองสี่ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาหายไปไหนตอนนี้ น่าจะหนีไปสักที่หนึ่ง Please stop off any metal ฝากของตรงนี้โอ้มี night vision อยู่อันนี้ชั้นสองขึ้นไปดูชั้นสองตรงนี้เหมือนเป็นศพอยู่ไม่มีห้องนี้ห้องนี้ มีซอมบี้ตัวหนึ่ง ซอมบี้ ซอมบี้ลาลี่